ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น น้ำปลาแท้ตาทิพรสทิพรสให้คุณค่าน้ำปลาแท้ที่สร้างความประทับใจมานาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากสขอนแก่นสะอาดวางใจได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วค่ะในช่วงของอร่อยจานเด็ดค่ะแล้วอร่อยจานเด็ดวันนี้เนี่ยเด็ดกว่าทุกวันนะคะเพราะว่าใกล้จะวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนแล้วปีนี้เนี่ยวาเลนไทน์กับตรุษจีนเป็นวันเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะปุ้ยก็จะมีเมนูเด็ดๆมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะเมนูเด็ดที่จะมานำเสนอวันนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะแต่ว่าเป็นศิลปินนักร้องจากค่าย เอ เอฟ สอง นะคะน้องพาดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องพาดวันนี้เนี่ยไม่ได้มาร้องเพลงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารแล้ว
ค่ะ
ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ร้านนัมเบอร์ไนค่ะ
ทำไมถึงชื่อ Number Nine คะ
ตอนประกวด เอ เอฟ ได้ วีเก้า
อ๋อเขาก็มีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นวันนี้เมนูก็จะเป็นคล้ายๆกับผสมผสานกัน
ค่ะ ค่ะ
มีชื่อว่าอะไรคะ
เมนู mix fruit วุ้นเส้นอวตารค่ะ
โอ้นั่นน่ะสิเพราะตอนนี้อะไรมันก็เกี่ยวกับอวตารมันก็จะดูฮิตเสมอนะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญวันนี้เรามีวุ้นเส้น
ค่ะ
เราจะใช้มังกรคู่ด้วย
อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวเป็นตัวนำของเมนูนี้เลยค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเพราะว่าเห็นแอบเห็นมือน้องพาดเป็นสีฟ้า
<laughs> ลองทำไปแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเราเริ่มจากอะไรก่อนคะ
ค่ะเอาอันดับแรกนะคะ เราเอาวุ้นเส้นแช่ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
อ่า นะวุ้นเส้นมังกรคู่ก็มีหลากหลายแบบนะคะวันนี้เราจะใช้แบบเส้นเขาเรียกอะไรเป็นเส้นเหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เราแช่ไว้สักประมาณไม่เกินห้านาทีนะ
เราก็จะแช่ไป
ลองจับดูให้มันนิ่มๆ
ค่ะห้านาทีมันก็จะเป็นแบบนี้
มันจะนิ่มนะคะนี่น่าอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
เราแช่จนเส้นนิ่มแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาไปลวก
อืม อืมสามถึงห้านาทีเนาะ
หนูเป็นคนชอบทานวุ้นเส้นมากๆเลยนะคะ
จริงหรือเปล่าถึงว่ารูปร่างดีเชียว
ใช่ค่ะ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ นี่
โอ้แป๊บเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูดสีอัญชันเลยนะ
นี่อวตารสุดๆ
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ
อือหือ
เรามาหั่นผลไม้กันดีกว่าค่ะ
ได้เลย
การหั่นเนี่ยเราอย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะทานอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเราเองนะคะ
ใช่ใช่สมัยนี้แล้ว
แต่ตัวแก้วมังกรเนี่ยจะต้องเอ่อเอาไปอยู่ในนี้เหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอคะ
ใช่ ซึ่งอันนี้
แช่ด้วยกันได้เลย
ได้เลยค่ะ อันนี้หนูก็บอกตรงๆว่าไม่เคยทำที่ไหนนะคะ
ค่ะ
เราเราเราบอกว่าแบบเอาแบบพอเหมาะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็แล้วแต่นะ
อืมอืม
ถ้าเกิดครอบครัวใหญ่ก็ก็ทำเยอะๆ ก็รู้สึกว่าหนูจะใช้งานพี่มา <laughs> ค่ะก่อนอื่นก็อย่างที่บอกนะคะกระเทียมนะคะเลือกประมาณห้ากลีบก็พอนะคะพริกเนี่ยสักสองเม็ดเอาให้มันมีสีสันนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะอืม อืม อ่าห้ากลิป อืม
พริกนี่อย่าตำ
แปลกมากอืม
เยอะมากเพราะว่ามันจะออกรสเผ็ดนะคะเอาอันนี้
อ่ะ
บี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 มันเข้าไป น้ำปลาค่ะพี่
อ๋อ เป็นการปรุงรสนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ด้วยน้ำปลาแท้ตราทิพรส
ถ้าไม่ใช่ทิพรสก็ไม่อร่อยนะคะ
ใช่ไหมคะ
เราใส่น้ำนี้ไปด้วย
อ๋อเหรอคะ
มะนาวด้วยค่ะคุณพี่
ค่ะ ต่อไป
ต่อไปเราก็นี่ค่ะ ใส่ที่เหลืออีกนิดนึงค่ะมะเขือเทศค่ะ
อืม
แล้วก็นี่เลย ใส่จานค่ะแต่ว่าโรยอันนี้นิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบว่า มีสัตว์ป่าอยู่ในพงไพร
คือเราจะจัดจานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาละ
นี่ค่ะวุ้นเส้นตามมังกรคู่เป๊ะค่ะ
ฮะโอ้โหย สีมันได้ใจจริงๆ
นะพี่
เออ
เป๊ะ
แล้ว
แล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ให้มันดูแบบว่าหิมพานต์นิดนึงนะคะ
ฮะ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เมนูที่มีชื่อว่ามิก
มิกฟรุตวุ้นเส้นอวตารค่ะ
โอ้โหถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะรับรองว่าไม่เหนียวติดกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เหนียวนุ่มน่าทานแน่นอนค่ะที่ร้านยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะเนี่ย
ค่ะ มีค่ะก็มีไข่ตุ๋นหม้อไฟ
อ๋อ
ยำน้ำมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ
ครอบครัวก็ไปกันได้ในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันตรุษจีนด้วยก็ไปสังสรรค์สนุกสนานเฮฮากันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องพาดมากเลยนะคะมาร่วมรายการกับเราค่ะทางรายการก็มีใบรับรองเพื่อแสดงว่าร้านดัมเบอร์ไนได้ใส่ใจในคุณภาพอาหารที่จำหน่ายให้กับผู้บริโภคแล้วก็มีของขวัญมูลค่า
ค่ะ
ห้าพัน บาทนอกจากนั้นก็มี gift set ด้วยนะคะจากวุ้นเส้นและก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทยวาตรามังกรคู่ค่ะมอบให้ไปใช้ที่ร้านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณที่น้องพาดมาร่วมรายการนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าคุณเจี๊ยบรอคุณผู้ชมนะคะจะพาไปอร่อยในราคาแสนถูกนะคะห้าบาทเท่านั้นค่ะ